Honda Ridgeline 2026 รุ่นใหม่ถือเป็นการพัฒนาที่ก้าวล้ำในโลกของรถกระบะขนาดกลางที่หลายคนรอคอยมานาน Honda เลือกที่จะยกระดับการออกแบบทั้งภายในและภายนอกให้โดดเด่นและทันสมัยยิ่งขึ้น โดยยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Ridgeline ที่แตกต่างจากกระบะทั่วไปไว้ได้อย่างลงตัว เส้นสายภายนอกถูกออกแบบให้เฉียบคมขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ยาวและบางลงทำให้หน้ารถดูดุดันและพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมลายเส้นโครเมียมที่กลมกลืนกับโลโก้ Honda อย่างสวยงาม กันชนหน้ามีการปรับโฉมให้แข็งแรงและสปอร์ตมากกว่าเดิม เสริมความรู้สึกแข็งแกร่งที่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการทั้งความดุดันและความหรูหราในคราวเดียว ขนาดตัวถังยังคงเหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล โดย Honda ยังคงเน้นความคล่องตัวที่แตกต่างจากกระบะรุ่นอื่นในตลาด ความสูงใต้ท้องรถได้รับการปรับปรุงให้สูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสมรรถนะการลุยทางวิบาก ขณะที่น้ำหนักตัวรถยังคงถูกควบคุมให้อยู่ในระดับที่สมดุลกับเครื่องยนต์และช่วงล่างใหม่ที่ถูกพัฒนาให้รองรับการขับขี่ได้หลากหลายสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Ridgeline 2026 ถือว่าก้าวกระโดดอย่างมาก Honda นำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเข้ามาผสมผสานเพื่อสร้างบรรยากาศที่หรูหราและสะดวกสบาย เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่มีระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนพร้อมฟังก์ชันกรองอากาศเพื่อสุขภาพ หน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ปรับแต่งมาเฉพาะเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการฟังเพลง ระบบควบคุมต่างๆ ภายในรถใช้ปุ่มแบบสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ เพิ่มความล้ำสมัยและใช้งานง่าย เครื่องยนต์ที่ Honda นำมาใช้ใน Ridgeline 2026 เป็นแบบ V6 ขนาด 3.5 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นแต่ยังคงแรงม้าในระดับสูงกว่า 290 แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการลากจูงที่มากขึ้น ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างนุ่มนวลและฉับไว นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยี eHEV ผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความแรงและประหยัดพลังงาน เหมาะกับผู้ที่ต้องการกระบะที่ทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังคงสมรรถนะการใช้งานเต็มที่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ IVTM 4 ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเกาะถนนและการลุยเส้นทางทุรกันดาร ระบบสามารถกระจายแรงบิดไปยังล้อหลังแต่ละข้างอย่างอิสระ เพื่อเพิ่มความมั่นใจทั้งในสภาพถนนลื่นและทางโค้งที่ต้องการความมั่นคงสูง ยิ่งไปกว่านั้น Honda ยังเสริมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่นโหมดหิมะโหมดโคลน และโหมดลากจูงช่วยให้ผู้ขับปรับการขับเคลื่อนให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างง่ายดาย ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดเด่นของ Ridgeline ใหม่ โดยมาพร้อมชุดเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ครอบคลุมทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตารวมถึงกล้องรอบคันที่ให้ภาพคมชัดระดับสูง เพิ่มความมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันที่จัดวางมาอย่างรอบคอบเพื่อปกป้องผู้โดยสารในทุกตำแหน่ง พื้นที่กระบะด้านหลังยังคงเป็นเอกลักษณ์ด้วยการออกแบบที่เน้นการใช้งานจริง ฝาท้ายสามารถเปิดได้ 2 แบบคือแบบพับลงและแบบเปิดข้างเพื่อความสะดวกสบายในการบรรทุกสิ่งของ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระใต้กระบะที่ล็อกได้เพื่อเก็บของมีค่า หรือใช้งานเป็นตู้แช่เครื่องดื่มเมื่อต้องการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง พื้นกระบะบุวัสดุทนทานที่ป้องกันรอยขีดข่วนและรองรับการบรรทุกหนักได้อย่างมั่นใจ การขับขี่จริงของ Honda Ridgeline 2026 จะเน้นความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง ระบบการสะเทือนด้านหน้าและด้านหลังที่ปรับใหม่ทำให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม ผู้ขับจะรู้สึกถึงความสบายแม้ในเส้นทางขรุขระ ขณะเดียวกันพวงมาลัยไฟฟ้าก็ตอบสนองไวและแม่นยำ ทำให้ควบคุมง่ายทั้งในเมืองและบนถนนความเร็วสูง ภาพรวมของ Ridgeline รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ Honda พยายามผสานแนวคิดความเป็นรถกระบะเข้ากับความสะดวกสบายของรถ SUV ทำให้ผู้ใช้ได้ทั้งความแข็งแกร่งและการใช้งานที่ง่ายดายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของหนักการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้ชีวิตในเมืองรถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบถ้วนการออกแบบที่เน้นทั้งความหรูหราและความอเนกประสงค์ยังทำให้ Ridgeline โดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาด ด้วยการปรับปรุงทั้งในด้านเทคโนโลยี สมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Honda Ridgeline 2026 กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีความแตกต่างและครบครัน มันไม่ใช่แค่รถใช้งานแต่เป็นยานพาหนะที่สะท้อนตัวตนและไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย พร้อมตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการพักผ่อนในทุกเส้นทางอย่างแท้จริง